แล้วก็ขอโอกาสจากคณะสงฆ์ เจริญในธรรม ญาติโยมหรือนักปฏิบัติธรรมทุกท่าน ก็จะได้ที่ อาตมาเองได้ ในพรรษา ก็ได้ ฝึกปฏิบัติมา จน ช่วงท้ายก็ไม่ได้มีโอกาสได้เข้า เก็บภาวนาเท่าไหร่ แต่มีช่วงท้ายช่วงนี้ก็
พอแล้ว พอ
พอดีหลวงพ่อท่านกลับมาก็เลยขออนุญาต หลวงพ่อท่านมา ขอเข้าเก็บอารมณ์สักพักหนึ่ง และจะได้ทบทวนถึง พฤติกรรมของตนเองที่ได้ แสดงออกไป สำรวจชีวิตตนเอง ตั้งแต่ได้ทำงานมา
จัดภาพมาฟังมั่ง
แล้วก็ได้ รับผิดชอบเรื่องต่างๆว่ามีปัญหาอะไรบ้าง แต่ในช่วงที่ได้เก็บภาวนาก็ เป็นการสำรวจถึงความรู้สึก ทางด้านอารมณ์ด้วย และเป็นการสำรวจทั้งกายวาจาและก็ใจ ที่ได้ตนเองได้ทำไป เพราะการเก็บอารมณ์แต่ละครั้งนี้เป็นการ ทบทวนความรู้สึก ต่างๆตั้งแต่ ที่ได้ทำมาเนี่ยมันจะเป็นการ รี หรือมาทบทวนความรู้สึกในแต่ละครั้งที่เราทำไป ถ้าเรามีความชัดเจนในการภาวนา หรือในการกำหนดเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย ว่าเรามีอะไรทำพลาดบ้างผิดบ้างก็เช็คไป ก็สำรวจไป ก็เป็นการศึกษา ในด้านของ เรื่องของ ทางด้านภายนอกพฤติกรรมด้วย และด้านภายในด้วย และในช่วงต้นพรรษาที่ได้พูดไปเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกที่ ตนเองได้ที่อาตมาได้ เจริญและได้ภาวนามาเนี่ยมันมีความคมชัดและก็ ชัดเจนยังไงในตัวรู้สึกตรงนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐาน ของการสร้างจังหวะ หรือการเดินจงกรมเนี่ย เป็นการไปกระตุ้น ปลุกความรู้สึกตัวให้ตื่นขึ้นมา ในความรู้สึกตัวที่เราไปกระตุ้นให้ตื่นขึ้นมาเนี่ย บางครั้งเรา ไปกระตุ้นในลักษณะของการ ได้ยินได้ฟัง จาก เขาพูดบ้าง หรือเขาชี้แนะบ้าง หรือเขาเสนอแนะบ้าง ในความรู้สึกตัวที่ ได้รับการชี้แนะ จากการกระตุ้นในรูปแบบต่างๆมันยังมีความรู้สึกตัวที่ ลังเล แล้วก็สงสัย แล้วก็ไม่มั่นใจในความรู้สึกที่ตนเองกระทำ มันเป็นความรู้สึกที่คลุมเครืออยู่นะ เพราะมันได้รับการกระตุ้นและปลุกเร้าด้วยคำพูด ด้วยการเทศนาให้ฟังหรือการชี้แนะของครูบาอาจารย์ แต่หลังจากเราได้ไป มีเวลาพัก เราได้ไปกระตุ้นจริงๆโดยปราศจากคำแนะนำของคนอื่น หลังจากที่เราได้ฟังได้ยินได้ฟังมามากแล้วเนี่ย แต่เราเริ่ม ลงมือทำ โดยลงมือทำจริงๆโดยไม่มีคำแนะนำของใคร นะ แล้วก็ทำไปโดยไม่ได้ยินได้ฟังอะไร แล้วเป็นการปลุก ด้วยการกระทำของเราจริงๆจากการเดินจงกรมจากการสร้างจังหวะจริงๆก็ได้เห็นในความรู้สึกที่มันมีความมั่นใจ ความรู้สึกตัวตรงนั้น พอหลังจาก มีความมั่นใจในความรู้สึกตัวตรงนี้เนี่ย ในความลังเลสงสัยหรือความเคลือบแคลง ในความรู้สึกตัวที่เราทำอยู่ เพราะการเราสัมผัสความรู้สึกตัวแต่ละครั้งเนี่ย มันยังมีอะไรลึกๆที่บอกเราอยู่ถึงความไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ถ้าเราสังเกตดูให้ดีแล้วเราทำไป ถ้าเราสำรวจไป ลึกๆของเราเองเนี่ยความรู้สึกที่เราได้ หรือความรู้สึกที่เราสัมผัสเนี่ยมันเป็นความรู้สึกจาก จาก การได้สัมผัสจากตัวเองไหม ถ้ามันมีความรู้สึกสงสัย พอได้ทำตรงนั้นมา ก็รู้สึกถึงความรู้สึกที่มันมั่นใจว่านี่ใช่แล้ว เป็นความรู้สึก ที่จริงก็คืออันเดียวกับที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเลย ถ้าอุปมาให้ชัดก็เหมือนกับว่าท่านชี้ สถานที่หนึ่งให้เราเห็น แต่เรายังไม่ได้ไปเห็นเราก็จินตนาการเอาตามภาพของเราเอง ตามที่ท่านชี้ท่านจะอธิบายดีขนาดไหนก็ตามแต่ความรู้สึกของเราเอง มันก็อยู่ในจินตนาการอยู่ อยู่ในการนึก ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนั้นตามความรู้สึกของเราเองลึกๆที่เรามีพื้นฐานของเราอยู่ มันก็จะจินตนาการไป แต่เมื่อเราไปเจอเข้าไปเห็นเข้าเราก็เข้าใจว่า มันเป็นอย่างที่ท่านพูดจริง